Samsung Service สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงการวัดค่าออกซิเจนในเลือดนะคะ ค่าออกซิเจนในเลือดมีความสำคัญอย่างไรนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ใดนะคะที่ใช้ในการวัดบ้างนะคะ วันนี้จะมาแนะนำเป็นอุปกรณ์ใกล้ตัวของเราหรืออุปกรณ์ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนั้นก็คือโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทวอทช์ต่างๆของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปชมคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
อาการที่มักจะพบในผู้ป่วยโควิด สิบเก้า บ่อยๆ นั้นก็คืออาการเหนื่อยหอบ หายใจไม่ทันนะคะ ซึ่งอาการเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความผิดปกติของร่างกาย ซึ่งกำลังจะอยู่ในภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำกว่าปกตินั่นเองนะคะ และอีกอย่างก็คือคนที่มีอาการเกี่ยวกับโรคทางเดินหายใจนะคะ หรือผู้ที่สูบบุหรี่มากๆนะคะ อันนี้ก็จะทำให้มีออกซิเจนในเลือดต่ำกว่าปกติ ถ้าออกซิเจนในเลือดต่ำกว่าปกติ เราอาจจะมีอาการหายใจถี่ขึ้น หายใจแรง หัวใจเต้นเร็วนะคะ แล้วก็ความดันโลหิตสูง ค่าออกซิเจนในเลือดนะคะ โดยปกติจะอยู่ที่ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็อาจจะเสี่ยงภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำ หลายท่านนะคะ ก็กำลังหาอุปกรณ์ที่ช่วยในการวัดค่าออกซิเจนในเลือดอยู่นะคะ สำหรับมือถือของ Samsung เรานะคะ ที่สามารถวัดค่าออกซิเจนในเลือดได้นะคะ ก็มีตั้งแต่ Galaxy เอส ห้า นะคะ ไปจนถึง Galaxy เอส สิบ นะคะ ส่วน Galaxy Note นะคะ จะได้ในรุ่นของ Galaxy Note สี่ ถึง Galaxy Note เก้า นะคะ ซึ่งรุ่นต่างๆนี้นะคะ จะมีตัวเซ็นเซอร์ในการตรวจวัดนะคะ อยู่ที่ด้านหลังเครื่อง
ส่วน Galaxy Watch นะคะ จะได้ในรุ่นของ Galaxy Watch สาม และก็ Galaxy Watch สี่ ที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่ๆเลยนะคะ ก่อนที่เราจะวัดนะคะ เราจะต้องเข้าไปเปิดการใช้งานในแอป Samsung Health นะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนดังนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ กดเข้าไปในแอป Samsung Health นะคะ เลื่อนลงสุดจอนะคะ กดที่การจัดการรายการต่างๆ จากนั้นนะคะให้หาคำว่าออกซิเจนในเลือด แล้วก็กดบวกสีเขียวนะคะ เพื่อเพิ่มลงในหน้าจอแอปนะคะ เมื่อเพิ่มในหน้าจอแอปแล้วนะคะ ก็กดวัดได้เลยค่ะ เอานิ้วนะคะ ไปแตะที่เซ็นเซอร์ด้านหลังเครื่องนะคะ แล้วก็อยู่นิ่งๆนะคะ รอให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนในนาฬิกา Galaxy Watch นะคะ ให้เราใส่นาฬิกาแล้วก็อยู่นิ่งๆนะคะ สักครู่ก็รอให้เขาวัดให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถวัดค่าออกซิเจนในเลือดได้แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะเป็นเพียงข้อมูลอ้างอิงเฉยๆ ถ้าหากเราต้องการความชัวร์นะคะ ให้แนะนำไปวัดกับทางแพทย์หรืออุปกรณ์ทางการแพทย์อีกทีหนึ่งนะคะ นี้ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ